สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ RiLyn ในเซิร์ฟเวอร์หกร้อยห้านะวันนี้เราก็จะมาทำการสุ่ม วงล้อ อีกตัวหนึ่ง เช่นเคยนะครับก็ถ้าเกิดใครดูช่องผมหรือว่าติดตามช่องผมมาสักครู่หนึ่งก็จะเห็นว่าผมอะ เอาวงล้อเกือบทุกเซิร์ฟ คือก็เล่นเรื่อยๆแหละก็จะมีไปเซิร์ฟอื่นบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าวงล้อก็คือจะจัดเหมาวงล้อเหมือนเหมือนเหมือนกันทุกเซิร์ฟนะครับ เอ่อเซิร์ฟแรกที่ทำจะทำเป็นซูริวโบลอสนะก็คือเซิร์ฟหกร้อยนะครับแล้วก็ อีกเซิร์ฟนึงก็คือเป็น จี โฟร์ จี โฟร์ แล้วก็เป็นโบลอสนะ แต่ว่า เซิร์ฟนี้ผมจะทำเป็น ซูริว part สอง ตัวเดียวเลย คือถ้าเกิด ทำสองตัวครับแล้วถ้าเกิดเราเหมาสองวงล้ออ่ะเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะทำ part สองหนึ่งตัว หรือว่าจะทำ part หนึ่งสองตัว ซึ่ง เอาจริงๆนะถ้าเกิดใครที่จะสุ่มวงล้อนะครับผมว่านะ จัด เป็นโบลอสดีกว่านะแล้วก็ เล่นไปเรื่อยๆคือมันเป็นคออ่ะ ง่ายๆแค่นี้เลย แต่ถ้าเกิดเลือกเป็น จี สี่ ก็จะได้เรื่องความอเนกประสงค์ ตอนต้นเกมมันจะค่อนข้างแรง แบบมีเม็ดเจมผ่านด่านง่าย พี วี พี ก็ไม่แย่อะไรเงี้ย แต่ซูริวคือแบบโดนโดอีคือย่งอ่ะ เรารู้ศักยเรารู้ศักยภาพของซูริวกันกันอยู่แล้วนะ มาเรามันไม่พูดมากทำเพลงไงเราลุยเลยไงสามใบแรก หมุนไปเลย ปุ๊บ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 โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเพิ่งสามใบแรก สามใบแรกเราอัดต่อไง กดต่อไง กดต่อไงอือ อ่ะเดี๋ยวให้แฟนกดนะ กดหมุนนะ อุ้ยนี่ไงเราเราเราได้ตัวละครมาละ เราก็หมุนต่อ โอ้ย เมื่อกี้สิบสองใบใช่ไหมเดี๋ยวเรา ซื้อสัก เฮ้ย เราซื้อสัก สิบสองเป็น อันนี้เท่าไหร่ แปดสิบอ่ะ อ่ะ ดูสิว่าเราเกินแปดสิบใบหรือเปล่า ถ้าหมดหกสิบแปดไปก็คือเกินแปดสิบใบนะ ตืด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 คือ เพชรแบบ double อ่ะหมุนต่อ โอ้โห ที่จริงของในวงล้อนี่ดีมากนะครับ ถ้าเกิดใครที่แบบกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาตัว ตู้ดำหรือว่าจะเอาวงล้อดีก็ลองคิดดูดีๆนะบางตัวตู้ดำมันก็อาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้น มันเรามาเชียร์สองรอบเลยไง บางตัวครับแล้วข้ามได้เงี้ยก็ก็ก็ข้ามแล้วก็มาเอาตัววงล้อดีกว่า แต่ว่าถ้าเกิดบางตัวว่าเอ้ยมันเก่งจริงๆอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องข้ามก็เอาตัวตู้ดำก็ได้ แต่ตัวตู้ดำก็จะไม่มีของแถมอย่างนี้ให้ไงเก็ตปะ อืม เพราะว่าตู้ดำอะครับสุ่มไปมันคือมันไม่ได้ของเลยนะคือมันได้ของ น้อยมาก อันนี้คือได้เพชรได้การนับดาวได้โหยเต็มไปหมดนี่ไงเราเราเราได้มาแล้ว
กระตุก
หมุนต่อไงเราหมุนต่อไง ทะลุหรือเปล่าคลิปนี้ ไม่อยากเกินแปดสิบใบเลย แบบแปดสิบนิดๆก็ได้ให้นะ อารมณ์อร่วยให้ เออ เออมันต้องมาก่อนแล้วหรือเปล่า เออหือ มาเราหมุนต่อไง หมุนต่อแบบ no ego เออเกือบ เกือบที่ไม่เกือบ ไม่กระตุกกระตุกหรือเปล่าเมื่อกี้กระตุกหรือเปล่า ดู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  เออ กระตุกกระไม่ไม่กระตุกบ้าบอเลย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เออนี่ไงมาแล้ว อีกหนึ่งหินนะ เราหมุนต่อไง หมุนต่อแบบรัวๆรัวๆโอ้โห จะจะแปดสิบแปดนะ อีก นิดหนึ่งโอ้โห ค่อนข้างเกลือ โอ้โห อือหือ แม่งจุก จุกหนักด้วยคาเดน เอ้ยหูย ถ้าถ้ามันลงสองถ้ามันลงลง ลงสองนั่นนะ โอ้โห อ่ะ เราจะได้ซื้อเพิ่มแล้วสินะ โอ้โหไม่ ไม่เฉียวเลย อันนี้ แปดสิบเอ็ด โอ้โห แปดสิบสี่ โอ้ย tier สอง แปดสิบหก แปดสิบหกต้องมาแล้วไหม โอ้ กด tier หนึ่งแล้วกันนะ มันต้องมาแล้วหรือเปล่า โอ้โห ตัวระเบิดระเบิด โอ้โห อะไรอยู่เนี่ย โอ้โหไม่มีความเกลียด หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสอง อันนี้เท่าไหร่ห้าแปด สิบ เออ ต้องมาแล้ว เอ้ยเอ้ยวงวันนี้เออ ไม่เหมานะครับไม่เหมานะครับบอกเลยว่าไม่เหมานะครับ <laughs> มา เรามาสู่วงที่สอง เอาสัก อืม เท่าไหร่ดี เจ็ดสิบก่อนแล้วกันนะ บุ๊บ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 โอ้ย โอ้ย อุ้ยใครที่เข้ามาแล้วถ้าเกิดอยาก สนับสนุนผมก็สามารถสมัครสมาชิกได้นะครับ สมาชิกยี่สิบบาท เริ่มต้นที่ยี่สิบบาท อุ้ยเมื่อกี้กระตุก มันมันหรือเปล่ากระตุกแปลว่า แปลว่าไม่มา <laughs> เออตัวระเบิดระเบิด อือ โอ้โห เข็มปิด เข็มปิด เออเข็มปิด เข็มปิดเอ้ยนี่ไงเรากางแบบเป็นตัวที แล้วมาเลยไง แล้วขาดอีก แล้วขาดอีกหมดเลย โอ้โห วงล็อกนี่หว่าไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่วงล้อ โอ้โห หนัก อันนี้หนัก เริ่มหนัก อุ้ย เมื่อกี้เท่าไหร่ผมซื้อกี่ใบนะเจ็ดสิบป่ะ เอ้ยมึงไม่มาก็ <laughs> ยังไม่ได้หินเลยเนี่ย หินอัพตรงอัพตัวอะไรเงี้ย เฮ้ย เวอร์ เวอร์ไป เอ้ย เวอร์ไปหรือเปล่า เออ โหดูเราดูช่องกระปิดหนึ่ง อือหือ นี่ไงมันพร้อมให้เราการันตีแล้วไง เฮ้ยนี่ไงเขาได้เหมือนกัน มา ลือต่อ พักสายตาแป๊บหนึ่ง เออตาลายกันหมดอือ ผมแบบกดแบบรวดเร็วไง ประเด็นน่ะ <laughs> ตาลายชี้หายแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ มันต้องมาแล้วหรือเปล่าไอเนี้ยไอเนี้ยกับไอเนี้ย ลูกแก้วกับ ลูกแก้วกับหิน ลูกแก้วกับหิน อือ เหนื่อย อือ จิตใจแตกสลาย เอ้ยโอ้โหย จุ๊กทำไม เมื่อกี้ตุกตุกตุกกระตุก กระตุกแปลว่ามาไม่ใช่ อะไรวะ โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว เออ โอ้โหย
อันนี้เหรอ
ซื้อซื้อโทเค็นเนี่ยเมื่อกี้ เอ้ยมาเลยไง เอาวะเมื่อกี้แฟนมาสุ่มแป๊บหนึ่งแล้วไปเลย สุ่มแล้วได้แล้วก็ไปเลยไง ขออนุญาตยกขาขึ้นมาบอกเลยว่า ทำไมกลิ่นมันทำแม่งทำแม่ง กูแอสเดียว คือ โอ้โห พอไหมนี่ เออ เชียร์หนึ่ง หมุนเข้าไป โอ้โห เท่าไหร่เนี่ย หนึ่ง สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ เอ้ย ต้องมาก่อนหรือเปล่า เนี่ย หนึ่งแล้วมาเลยไง เออ หนึ่งแล้วมาเลยล่ะ มาเป็นไบลูนเนี่ย เริ่มเหนื่อย มาเหอะ มาเหอะ ขอร้องละ ขอร้องละ เอ้ย เจ็บปวด ผมว่ามันต้องมาแล้วล่ะ อันเนี้ยคือมาละ มันกระตุกแล้วเมื่อกี้ ชัดเป้าหมายชัดเจน โอ้โห ไม่ต้องเหมาหรอก การันตีอ่ะ ใครเขาเหมากัน เอ้ย เอ้ย ใครเขาเหมากัน โชว์กันไป โชว์เข้าไป ว่าเราไม่การันตี เออ เราแบบไม่การันตีตึงๆไง ประเด็นเลย ถือว่าไม่การันตีนะ ถ้าเกิดไม่ถึงของขาย ถือว่าเราไม่การันตี มา เราเปิดเอาของก่อนเลย เดี๋ยวเราใช้หินตัวนี้ คือในนี้มันจะมี จี โฟร์ ซีริว แล้วก็โบลอนครับ จริงๆผมก็เชียร์ไปทางโบลอนด้วยนะ ถ้าเกิดใครจะเล่นนะครับ จี โฟร์ ก็น่าสนใจ ถ้าเกิดใครอินดี้เล่นนะ ตัวมันค่อนข้างโอเคนะ ไม่ได้แย่นะครับ มา เรามายัดซูริวก่อนเลย บับ นี่ หินตึงซูริว แล้วเราใช้สองก้อนไง กดซูริวไปเลย สองอัน สามอัน พูดผิด ต้องใช้สามอันนะครับ ในการทำตัวที่สองนะ นี่ในคำในการทำ part สองนะ แล้วก็หินจะใช้หินฮีโร่นะครับ อันซ้ายมือนะ บับ ใช้เจ็ดก้อนนะครับ หินฮีโร่นะ มันจะเหลืออยู่กล่องหนึ่งนะ ถ้าเกิดทำ part สองนะครับ วงนี้ก็หมดไปประมาณ สี่พัน นิดๆแบงค์นะ สี่พัน แบบ สี่พันสามร้อย มั้งไม่แน่ใจ มา มาทำ ซุยริว ดงดงคือย่ง
強いんだろ？わかるよ。
อัพไปก่อนหนึ่งหิน บวกมา สามพัน บวกมา สามพันเจ็ดร้อย บวกมา สามพันเจ็ดร้อย แล้วก็บวกมา สามพันเจ็ดร้อย แล้วก็ปลุกตื่น ปลุกตื่นแล้วมา วืบโบ๊ะ พึบ พับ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  ตึบ นี่ไง ซุยริว แล้วก็ไปกันต่อ กระบวนการสู่ part สอง แต่ก่อนนั้น ยัดเข้าทีมก่อน ตึบ อ่า แล้วก็ ตรงนี้จะได้พลังด้วยนะครับ อันนี้คือใช้ร่างหนึ่งปลดนะ ซึ่งกับบวกมา สี่พันเก้าร้อย ไม่เป็นไรมันบวกนะ เพราะเรายังไม่ได้อัพตัวนะ จริงๆมันบวกเยอะมากนะครับ ตรง ตรง ตรงนี้นะ อันนี้ก็เอาเป็น part สองนะครับ โอ้โห ตึงๆเลย กดเข้าไป บับ อื้อหือ แล้วเราก็ ไม่จบไง เราแบบไปซื้อให้สดๆเลย อาวุธสามดาวนะ ของซูริวนะครับ สองพันแปดร้อย บาท กดซื้อไปเลย บับ หนึ่งอัน แล้วก็ซื้อกันหนึ่งไป สับ เพราะเราทำจะทำสี่ดาวนะ เฮ้ย เดี๋ยว เรา เรา เรายังไม่เลือกเลยนี่ มา เราเลือกก่อน เป็น หมัดมังกรสายน้ำนะ อื้อหือ ไหนนี่ นี่ไง
強いんだろ？わかるよ。俺も強いからね。
แล้วก็อัพเลยไง บับ ตีบวกให้ก่อน บวกไปสี่พันสามนะ ของดาวไง บวกไปหกร้อย ห้าร้อย <laughs> มันบวกมาเพราะผมยังไม่ได้อัพนะอันนี้ ล้วนๆเลย บวกไปพันหนึ่งนะ โอ้โห อาวุธสี่ดาวแน่นๆเลย โอ้โห หมดแล้วนะ อันนี้ก็คือหมด หมดแบบ หมดของแท้ ก็ เดี๋ยวผมขอตัวไปอัพให้มันสุดก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวตัว ซูริวต่อยกันต่อนะ ใน พี พี นะครับ ก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ เจอกันครับ บ๊ายบายครับ